เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ที่นอนยางพาราอัดก้อนนะคะยางพาราอัดทั้งก้อนเลยนะอัดแน่นทั้งก้อนเลยนะคะพี่ตัวนี้หนารวม8นิ้วนะ ราคา5ฟุตจะอยู่ที่ 8,900 บาทเหมือนกัน ตัวนี้มันจะหนาแค่8นิ้วนะคะพี่รับประกันให้10ปีนะ ไม่เหมือนกับ ตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวเมื่อกี้จะเป็นพ็อกเก็ตเห็นไหม12นิ้วนะคะถ้าดูวิดีโอเมื่อกี้นะ อันนี้หนา12นิ้วนะคะเป็นพ็อกเก็ตสปริงนะมีสปริงสปริงก็จะเป็นลูกๆแยกตัวอิสระนะส่วนตัวนี้จะไม่มีสปริงนะคะ เป็นยางพาราอัดทั้งก้อนนะคะหนารวม8นิ้วนะคะตัวนี้ราคา5ฟุตอยู่ที่ 8,900 บาท ไง ใจเต้น กว่าจะเอาขึ้นได้ กว่าจะเอาขึ้นจะเอาออกได้นะ สุดยอด คนเดียวค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็ทำได้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลักษณะตัวนี้ มันจะนุ่มแน่นนะคะนุ่มแน่นนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบนอนแบบแน่นๆ ไม่ชอบนอนแบบยวบๆหรือนุ่มๆแบบนี้นะ แบบพ็อกเก็ตสปริงก็จะแนะนำให้เป็นตัวยางพาราอัดทั้งก้อนนะเรามีซิปให้นะคะพี่สามารถเปิดดูเนื้องานด้านในได้นะคะว่าเป็นยางพาราอัดจริงหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะ ลักษณะการนอนก็จะเหมือนกับตัวนี้แต่ว่า มันจะแน่นกว่า มันจะแน่นกว่ามันจะไม่มัน คือยังไงอ่ะตัวนี้มันจะนุ่มกว่าว่างั้นอ่ะตัวนี้มันจะนุ่มกว่าตัวนี้จะแน่นนะคะ นอนสบายเหมือนกันค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าลูกค้าชอบนอนแบบนุ่มๆเด้งๆก็จะเป็นพ็อกเก็ตสปริงนะถ้าชอบแบบนอนแบบ นุ่มแน่นก็จะเป็นตัวยางพาราอัดทั้งก้อนนะคะตัวนี้หนา8นิ้ว 8,900 บาทนะคะ5ฟุต6ฟุตก็จะอยู่ที่ 9,900 บาทนะ นี่นะคะรับประกันให้10ปีนะคะเป็นแหน่งเป็นหลุมเปลี่ยนให้นะคะอันนี้พร้อมส่งก็คือสีน้ำตาลนะคะพี่ถ้าพี่อยากได้สีขาวสีชนมสีครีมสั่งได้นะคะพี่วันเดียวเท่านั้นนะ โอเคยังไงก็ฝากด้วยนะคะพี่ 097 174 6410 097 174 6410 นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ